สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวมังกรทะเลเผาจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือหอยหวานนะคะ สดฉ่ำใหม่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเป็นอาหารทะเลนะคะ เขาก็มีแบบเป็นหมูกระทะให้เราย่างได้ด้วยนะคะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นไส้นะคะ ตับนะคะ แล้วก็จะมีให้ย่างแบบบาร์บีคิวด้วยนะคะ และที่ประทับจิตประทับใจมากก็คือในส่วนของหอยนางรมนะคะ ที่สดฉ่ำมากค่ะ และต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกุ้งนะคะ ก็จะมีกุ้งแม่น้ำกุ้งขาวนะคะ แล้วก็จะมีกั้งนะคะกุ้ง แล้วก็จะมีปูนะคะ ปูมีให้เลือกสองแบบนะคะ รับรองว่าสดใหม่แน่นอนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเป็นรุ่นใหญ่นะคะ ที่เอาไว้สำหรับย่างได้นะคะ หรือจะเป็นตัวเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นหมึก หมึกสายนะคะ อันนี้ก็อร่อยเราชอบมากเลยจ้า จ้ะต่อมาก็จะเป็นโซนของน้องปลานะจ๊ะเนื้อปลานะจ๊ะ แล้วก็จะมีหอยจ้ะชีสนะจ๊ะชีสจะมีข้าวโพดด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะกุ้งดองซีอิ๊วจ้ะแล้วก็จะเป็นกุ้งแบบว่าราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ โอ้โหบอกเลยว่าเนื้อเด้ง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  นี่ยำไข่แมงดาก็มีให้กินนะทุกคนอะไรมันจะเยอะแยะกระแปะไข่ไก่ขนาดนั้น โอ้และที่สำคัญนี่เขามีอาหารนะคะ แบบ ทำมาให้สำเร็จเลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งทำเองนะคะ ดูสิคะปูอันนี้ก็เป็นปูสดๆเลยนะ เนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกนะจ๊ะ โอ้โห อันนี้ปูผัดผงกะหรี่ แซ่บบอกเลย นี่จะของให้ทานเล่นกับแกล้มนะจ๊ะ หรือถ้าใครแบบว่าฉันไม่อยากมานั่งเผาโอ้ต้มเลยจ้า นี่จะของกินเล่น ทั้งซาลาเปาก็มีขนมจีบป๊อปคอร์น ครบจบทีเดียวบอกเลยโอ้ยข้าวโพดคลุกเนยนะจ๊ะเห็นไหมเห็นไหม อ้า ไม่อ้วนจะให้ทำยังไงล่ะทีนี้นี่ ชิมกุ้งสักกุ้งเด้ง หนึบในปากเลยค่ะหอยนี่ก็ใส่ชีสใส่เนยด้วยนะหอมหอม นี่จะหอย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  กั้งสักกั้งอู้กินครั้งแรกก็เลิศนะ กุ้งเขาก็แบบย่างมาแล้วหอมฉุยอร่อย เนื้อสด หอยแครงนี่ก็ สดมากจะแซ่บ นี่อันนี้ยำหอยนางรมจ้า จัดไหมล่ะจัดไหมล่ะ ลองกันได้นะจ๊ะ อยู่ที่ลี่เมืองนะจ๊ะ จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะเลยเคหะไปจ้า ดูนี่ของหวานโอ้ยบราวนี่ก็มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยซูชิซูชิ นะนะ โอ้ย ชอบ ชอบ